การเริ่มต้นใหม่ใช่ครับมันน่ากลัว แต่การย่ำอยู่กับที่ก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน การเริ่มต้นใหม่กับความกลัว ความไม่แน่นอน ความไม่รู้เป็นเส้นทางที่ปกคลุมด้วยหมอกทำให้เราต้องก้าวอย่างมั่นคง บางทีเรามองไม่เห็นข้างหน้าเรานะครับ แต่การเริ่มต้นใหม่มันน่ากลัว แต่การยับอยู่กับที่ของเรา มันก็เจ็บปวดนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าตัวเองเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ติดอยู่ ซึ่งทุกๆวันเนี่ยมันเหมือนเดิมมันซ้ำซากและในวันสุดท้ายความหลงไหลและวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยมันลดน้อยหายลงไปหรือเปล่า ความรู้สึกนั้นคือความเจ็บปวด จากการย่ำอยู่กับที่ มันเป็นการตระหนักอย่างซ้ำๆ อย่างช้าๆว่าในโลกนี้ โลกที่คุณต้องก้าวไปข้างหน้า หากคุณยังนิ่งเฉยอยู่ คุณถูกครอบงำด้วยความกลัว มันจะเป็นตลกร้ายสำหรับคุณ มันจะเป็นฝันร้ายสำหรับคุณ แม้ว่าเราจะกลัวในการเริ่มต้นใหม่ แต่ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น มันมี บางครั้งถ้าเราไม่เริ่มต้น การจดจ่ออยู่กับที่เดิมของเรา ใช้ความคิดอยู่กับในเรื่องเดิมๆของเรา แล้วคุณจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตหากคุณไม่ก้าวเดินออกไป การเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันน่ากลัว แต่มันก็ให้ประสบการณ์ใหม่กับเรา เป็นโอกาสในการกำหนดวิถีใหม่ของเรา เป็นโอกาสในการเรียนรู้จากอดีตของเรากำหนดเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ในแต่ละครั้งที่เราเริ่มต้นใหม่ เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ เราเริ่มต้นจากประสบการณ์ที่เรามี ประสบการณ์นั้นกลายเป็นเครื่องนำทาง และเป็นสัญญาณแห่งความหวังของเรา เราจะรวบรวมความกล้าเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไร เราจะเตรียมเครื่องมือเตรียมความรู้และบ่มเพาะความคิดของเรา ที่จะสามารถทำให้เราเริ่มต้นใหม่ และประสบความสำเร็จได้อย่างไร หากคุณต้องการจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับลุงตี่มีความรู้ในการที่จะถ่ายทอดด้วยประสบการณ์ 40 ปีของลุงตี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จในชีวิตในทุกด้าน การเงินส่วนบุคคลความท้าทายมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของลุงตี่ ลุงตี่นำมาถ่ายทอดเป็นหลักสูตรก็มี มันเกี่ยวกับการทำความเข้าใจความมั่งคั่งของเรา ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงิน ความมั่งคั่งประสบการณ์และความมั่งมีของเรา มันมีทุกด้านในชีวิต เรียนรู้กับมัน ปรับตัวสร้างศักยภาพให้กับตัวเราเอง ลุงตี่เห็นการเติบโตของธุรกิจ เห็นการล้มลงของธุรกิจ เห็นการปรับตัวของธุรกิจ ลุงตี่ได้กลั่นกรองเรื่องนี้มาเป็นประสบการณ์มาเป็นบทเรียน ลุงตี่นำมาถ่ายทอดได้ แล้วก็สามารถนำไปจัดการใช้กับชีวิตตัวของเราเองได้ คุณกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับการเติบโตส่วนบุคคลที่คุณจะมี และเพื่อกำหนดเส้นทางใหม่สู่อนาคตที่เจริญรุ่งเรือง ลุงตี่คิดว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีจะดีกว่าไหมถ้าคุณเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ หรือเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงของคุณเอง ลุงตี่ยินดีถ่ายทอดให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะครับ แล้วลุงตี่จะมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังด้วย อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO